ไฟสัญญาณของรถตำรวจ MOU 43-44 ระเบิดเวลาที่อาจทำให้ไทยเสียเปรียบ อดีตนายกอภิสิทธิ์ออกมาเตือนรัฐบาลอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ทำไมเขาถึงกังวลขนาดนี้ มาเจาะลึกประเด็นร้อนที่อาจส่งผลต่อความมั่นคงของชาติกันครับ เมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่พรรคประชาธิปัตย์นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้ออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลชุดปัจจุบันในเรื่องปัญหาชายแดนไทย-กัมพูชา โดยเน้นย้ำว่าแม้กองทัพจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งและได้รับความไว้วางใจจากประชาชนเป็นอย่างดี แต่การแก้ไขปัญหาชายแดนนั้นไม่สามารถพึ่งพากำลังทหารเพียงอย่างเดียวได้จำเป็นต้องมีการดำเนินงานด้านการทูตและนโยบายต่างประเทศควบคู่กันไปด้วย และที่สำคัญการเมืองต้องสนับสนุนการทำงานของกองทัพอย่างสร้างสรรค์ไม่ใช่ สร้างความสับสนหรือเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติงาน แต่ตรงนี้แหละที่เป็นจุดสำคัญ นายอภิสิทธิ์ได้เปิดเผยว่าตนเองเคยฝากข้อเสนอไปยังนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีให้พิจารณาอย่างรอบคอบในการจัดการเรื่องบันทึกความเข้าใจ MOU ฉบับที่ 43 และ 44 เพราะกัมพูชามีแนวโน้มที่จะใช้ประเด็นนี้ในเวทีระหว่างประเทศต่างๆอย่างแข็งขัน ดังนั้นประเทศไทยจึงไม่ควรตั้งรับเพียงอย่างเดียวแต่ควรดำเนินงานเชิงรุกเพื่อให้กองทัพสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่และเพื่อป้องกันแรงกดดันทางการทูตที่อาจเกิดขึ้น เรื่อง MOU 43-44 นี่เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากครับ นายอภิสิทธิ์กล่าว ถ้าจะทำประชามติเพื่อยกเลิก MOU จริงๆ รัฐบาลต้องให้ข้อมูลแก่ประชาชนอย่างครบถ้วนและรอบด้าน เพราะเมื่อเปิดเผยข้อมูลกัมพูชาก็จะรับรู้ข้อมูลเหล่านั้นไปพร้อมๆกับเราซึ่งอาจกลายเป็นอุปสรรคในการเจรจาต่อรองในอนาคตได้ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไป อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ย้ำว่าหากรัฐบาลตัดสินใจที่จะยกเลิก MOU จริงๆ จะต้องชี้แจงให้ประชาชนเห็นถึงทางเลือกและยุทธศาสตร์ใหม่ๆ ที่จะนำมาใช้หลังจากไม่มี MOU เหล่านี้แล้ว เพราะการเสนอเพียงคำถามว่าจะยกเลิกหรือไม่ โดยที่ไม่มีแผนรองรับที่ชัดเจนจะไม่เป็นธรรมต่อประชาชนและอาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศในระยะยาวได้ ลองคิดดูนะครับ ถ้าเรายกเลิก MOU โดยไม่มีแผนสำรองที่แข็งแกร่งเราจะรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างไร เราจะรักษาผลประโยชน์ของชาติได้อย่างไร นี่คือสิ่งที่รัฐบาลต้องตอบให้ได้ก่อนที่จะตัดสินใจครั้งสำคัญ ประเด็นนี้เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันได้มากมายคุณผู้อ่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ เห็นด้วยกับข้อเสนอของนายอภิสิทธิ์หรือไม่ หรือมีมุมมองอื่นที่อยากจะแบ่งปัน มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ